สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาอยู่ในเล้า มาอยู่เล้าเป็ดเหมือนเดิมนะครับสำหรับเช้านี้ครับ ก็เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้อัปเดตคลิปวิดีโอนะครับ เมื่อวานนี้ครับ ก็เนื่องจากฝนตกแรงนะครับตกทั้งวันนะครับตกทั้งวัน ก็เช้านี้ก็ถือว่าสายนะครับ ก็ เป็นเวลา 8:30 นะครับ 8:30 นะครับ ก็ อยู่กับ เล้าเป็ดเหมือนเดิมนะครับ ก็บรรยากาศ ค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ ช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าอากาศเย็นครับ ต้องใส่เสื้อแขนยาวนะครับ ก็บรรยากาศคือวันนี้ก็ครึ้ม นะครับ มืดครึ้มนะครับ ท้องฟ้า เต็มไปด้วย เมฆคลุมนะครับปกคลุมนะครับ ก็ทำให้ บรรยากาศ น่าจะฝนปล่อยทั้งวันนะครับ ตกปล่อยทั้งวันนะครับ ก็ โอเคนะครับ ก็ วันนี้ ผมจะมาคุยเรื่องนะครับ มีคนถามมาว่า ผมเลี้ยงเป็ด ในจำนวน100ตัว150ตัวเนี่ย มันไข่ให้เราได้เท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดตามประสบการณ์จริงผมเลยนะครับ ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์จริงที่ผม เลี้ยงมันมานะครับเลี้ยงมันมานะครับ แล้วก็ เก็บไข่เองทุกวัน แล้วก็ขายไข่เองทุกวันนะครับ ว่า เป็ดในจำนวนที่เราเลี้ยง สามารถออกไข่ให้เราสูงสุดได้ กี่ฟองต่อตัวนะครับ ต่อวันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูนะครับ ก็ หลังจากมีคนสอบถามผมมาเยอะแยะนะครับ ในกลุ่ม เพจ Facebook นะครับ ก็ถามผมว่า เป็ดที่เลี้ยง เขาไข่ให้เราวันละกี่ฟอง แล้วก็สูงสุดกี่ฟองนะครับ ผมก็จะตอบตามประสบการณ์จริงผมนะครับ จากปกติแต่ก่อน ผมทำสูงสุดได้ที่ก็คือ จากที่ผมเลี้ยงเป็ด100ตัวนะครับ100ตัวมันก็ ออกไข่ให้ผมสูงสุดได้ วันละ 95 ถึง 98 ฟอง สูงสุดก็ 98 ฟองครับสำหรับเป็ด100ตัวนะครับ สำหรับเป็ด100ตัวนะครับ ที่ออกไข่ให้แต่ละวันนะครับ สามารถออกไข่ให้แต่ละวันนะครับ ก็จำนวนที่ผมเลี้ยงมาก่อนก็100ตัว100ตัวก็ออกไข่ให้สูงสุด 98 ฟองนะครับ 98 ฟองครับ 98 ฟอง นะครับ ทีนี้ก็ผมเพิ่มจำนวนมาเพิ่มมาอีก50ตัวนะครับ เพิ่มมาอีก50ตัวนะครับ ก็ เขาก็ไข่ให้ผม สูงสุด อย่างเมื่อวานวันก่อนครับ ก็ไข่ให้ผมได้ที่30 35 36 136ฟองนะครับ จากจำนวนเป็ด150ตัวนะครับ ก็ไข่ให้ผม136 137 137ฟองต่อวันนะครับ ก็คิดตามเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่า ออกไข่เยอะทุกวันนะครับ ค่อนข้างเยอะ แต่ก็ไม่ได้เกณฑ์ในเปอร์เซ็นต์ที่ 100% นะครับ นะครับ จากจำนวนเป็ด150ตัวนะครับ ไข่ให้ผมสูงสุด เมื่อวานนี้ครับได้137ฟองนะครับ137ฟองนะครับ จาก150ตัวนะครับ พูดถึงนะครับ หลายคนก็บอกว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่จะ เป็ดในจำนวน100ตัวนี่จะออกไข่100ฟองทุกวันนะครับ มันก็ใช่นะครับ มันก็ใช่นะครับ สูงสุด ที่ผมทำได้ก็ มันไข่ให้ผมที่98ฟองนะครับ98ฟองต่อวัน ติดต่อกันประมาณ เป็นบางวันนะเป็นบางวัน บางวันก็เพิ่มบางวันก็ลดนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ อย่างต่ำสุดๆก็คือ95ฟองต่อวันนะครับ สูงสุดก็198ฟองต่อวันนะครับ จากที่ผมเลี้ยงเป็ด ในจำนวน100ตัวนะครับ แต่ ผมก็เพิ่มจำนวนเป็ดขึ้นมาอีก50ตัวนะครับ ก็เป็น150ตัว ก็ไข่ให้ผมได้130 138สูงสุด137ฟองนะครับ137ฟองนะครับ เมื่อวานนี้ครับ ก็จากจำนวนเป็ด150ตัวนะครับ ก็การให้อาหารผมก็ให้อาหาร2มื้อนะครับ มื้อเช้ากับมื้อเย็นนะครับ มื้อเย็น มื้อเช้าก็จะประมาณ7โมง 7โมงหรือว่า6โมง6โมงถึงประมาณ6โมงถึง7โมงนะครับ ผมให้อาหารมันช่วงเช้านะครับ ให้อาหารเสร็จผมก็มา เก็บไข่นะครับ แต่วันนี้ก็ขอโทษทีนะครับ วันนี้มาสายนะครับ มาสายนะครับ แล้วก็ตอนเย็นผมก็ให้อาหาร ผมให้อาหาร ช่วงเย็นก็บ่าย4โมงนะครับ 16 นาฬิกานะครับ 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา30 นาทีนะครับ ก็ให้ ประมาณนี้เวลานี้ทุกๆวันนะครับ หลังจากที่ให้กิน อาหารมื้อเช้าของเขาแล้วนะครับ ผมก็จะปล่อยให้เขา ไปชำระล้างร่างกายปีกขนเขานะครับทำความสะอาดขนเขา ก็ ประมาณเที่ยง ก็ผมก็ปล่อยให้เขา ออกจากเล้าแล้วก็ ไปให้เขาเล่นน้ำนะครับ เล่นน้ำในสระนะครับ ถึงเวลาเขาก็ขึ้นเองครับ ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมง บ่าย3โมงนี้เขาก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วเราไม่ต้องไปไล่เขานะครับเขาก็ขึ้นมาถึงเวลาเขาจะกินอาหารแล้วเขา ก็จะขึ้นมาของเขาเองนะครับ นะครับ ก็เรทตามจริงนะครับ สูงสุดนะครับ เป็ด สมมุติว่าเป็ด100ตัวนะครับ จะไม่มีวันไหนที่จะไข่ได้100%ไม่มีนะครับไม่มีที่จะเขาจะไข่ให้เรา100%ไม่มีนะครับ เป็ด100ตัวจะไข่ให้เรา100ฟองก็ไม่ใช่นะไม่ใช่นะครับ ตามที่ผมเลี้ยงมา4เดือน5เดือนนี้ก็ไม่มีวันไหนที่จะได้100%นะครับ ออกไข่ทุกฟองทุกตัว นะครับ ก็ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่า 95 95% นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ แต่ถ้าพูดถึง ถ้าเรทเปอร์เซ็นต์ถ้าต่ำกว่า 70% ถือว่า เป็ดค่อนข้างที่จะ ไม่ไข่ให้เราหรือว่าไข่น้อยลงก็ จะเป็นการ ขาดทุนนะครับ ขาดทุน ในค่าหัวอาหาร แล้วก็ และระยะเวลาในการเลี้ยงด้วยนะครับ ก็สำหรับคนที่เลี้ยงไว้กินไข่เฉยๆก็ไม่ซีเรียสนะครับ ก็เราอยู่กับมัน แล้วก็มีความสุขกับมันนะครับ แต่ถ้าใครเลี้ยงเพื่อที่จะขายไข่นะครับ เราก็ต้อง ซีเรียสหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าเขาให้ผลผลิตเรา ไม่ตรงตามความต้องการของเรานะครับ แล้วก็เราก็จะขาดทุนต้นทุนค่าหัวอาหารนะครับ สำหรับ เปอร์เซ็นต์การไข่ก็จะทำให้เราขาดทุนไปด้วยนะครับ เพราะเนื่องจากต้นทุนหัวอาหารมันแพงนะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงมัน แบบ มีความสุขอยู่กับมันนะครับ เลี้ยงในจำนวนที่เราพออยู่พอกินนะครับ หรือว่า เพื่อที่จะเก็บไข่กินนะครับ เราก็ไม่ต้องซีเรียสครับ ถึงแม้ว่า ค่าหัวอาหารแพงเราก็สามารถเลี้ยงมันไปได้ อย่างสบายนะครับ เราไม่ต้องซีเรียสนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงเพื่อที่จะเลี้ยงเพื่อกินไข่เขานะครับ แต่ถ้าคนที่เลี้ยง ไว้เพื่อที่จะจำหน่ายไข่ก็ต้อง ใส่ใจดูแลในเรื่อง การกินของเขาด้วยนะครับ แล้วก็ที่อยู่ที่นอนที่ไข่เขานะครับ ก็ต้องให้เขา กินดีอยู่ดีนะครับ แล้วก็ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ก็ให้เขาออกกำลังกาย 1-2 2-3 ชั่วโมงนะครับ ต่อวันให้เขาเล่นน้ำนะครับ ให้เขาเล่นน้ำนะครับ เขาก็จะไข่ให้เราเต็มที่ แล้วก็ เราให้อาหารเขาอย่างเพียงพอเขากินอิ่ม เขาก็จะไข่ให้เรา อย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับ ก็ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ไม่มีคนไหนที่เลี้ยงเป็ดแล้วออกไข่ได้ 100% นะครับ ไม่มีครับไม่มี อย่างมากก็เรทสูงสุดได้แค่ 97-98% หรือว่า จากจำนวนเป็ด100ตัว ออกไข่ได้100ไม่ใช่นะครับเขาก็จะออกไข่ให้เราก็ประมาณ95ถึง97ฟอง98ฟองประมาณนี้ครับสูงสุดนะครับตามประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงมานะครับ และ ตามประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงเองเก็บไข่เองแล้วก็ขายไข่เองนะครับ แล้วก็ผมขายนะครับในราคา120 บาท นะครับ120 บาททุกวันนี้ผมขายในราคา120 บาท แต่จะมี ไซส์เล็กนะครับไซส์เล็กผมขายในราคาที่100 บาทนะครับต่อแผงนะครับ เป็ดนะครับในจำนวนนี้ ในจำนวน150ตัวนี้ครับ ผมเก็บได้ประมาณ130 138 137ฟองต่อวันนะครับ ก็ ประมาณ4แผงนะครับ4แผงกว่านะครับ4แผงกว่านะครับก็ตกเป็นเงิน400 400 400 500ครับ นะ ถ้าเราขายในราคาที่120 บาทนะครับก็ประมาณ500 บาทนะครับ ก็ ค่าหัวอาหารก็ ตกไป เกือบ1กระสอบนะครับแต่ สามารถ ให้เขากินได้ประมาณ3มื้อเกือบ4มื้อครึ่งนะครับ ก็ถือว่าส่วนนั้นก็เป็นกำไรนะครับต่อค่าหัวอาหารครับนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับ จากจำนวนเป็ดที่เราเลี้ยงมาเราก็ยังมีกำไรที่ จะไปต่อได้แล้วก็ ขยาย ผลผลิตขยายกิจการไปได้จากผลกำไรนะครับ ก็ย้ำนะครับ การเลี้ยงเป็ดไข่นะครับ หรือว่าเลี้ยงอะไรก็ตามมาสัตว์ปีกแล้วก็ไก่ไข่นะครับ ไม่มีไก่ตัวไหนที่ไม่มีเป็ดตัวไหนที่จะ ออกไข่ได้ ทุกวันนะครับ บางวันเขาก็ อาจจะไม่ไข่หรืออาจจะ บางวันเขาก็จะผลัดเปลี่ยนบางตัวไข่นะครับ มันไม่สามารถที่จะออกไข่ให้เราได้ทุกวันนะครับมันก็ต้องมีช่วงระยะเวลาในการไข่ของมันนะครับ วันนี้อาจจะไข่นะครับพรุ่งนี้อาจจะไม่ไข่นะครับประมาณนี้นะครับมันก็สลับสับเปลี่ยนกับ ตัวใดตัวหนึ่งบ้างนะครับที่มันอาจจะไม่ไข่นะครับ แต่มันจะไข่ให้เรา100ตัวออก100ฟองทุกวันไม่ใช่นะครับไม่ใช่ น้อยมากครับที่ คนจะเลี้ยงเป็ดได้ ได้ผลผลิตลักษณะนี้นะครับน้อยมากนะครับก็ พูดตามจริงเลยนะครับก็คือประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็สำหรับใครมีข้อสอบถามหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเรื่องต่างๆหรือว่า สอบถามการเลี้ยงเป็ดเป็นยังไง สอบถามเรื่องข้อมูลการเลี้ยงเป็ดเริ่มต้นเลี้ยงเป็ดยังไงหรือว่า ให้อาหารยังไงนะครับให้อาหารยังไงแล้วก็ สั่งซื้อเป็ดไข่ได้ที่ไหนนะครับ ก็สอบถามมาได้เลยนะครับผมก็จะไปตอบคำถาม ตอบทุกๆคอมเมนต์นะครับ หรือว่าใครจะให้คำแนะนำมา สำหรับให้ผมเอาไปปฏิบัติต่อหรือว่าเอามาปรับปรุงนะครับผมก็จะเอาคำแนะนำคอมเมนต์เหล่านั้นเอามาปรับปรุงแก้ไขนะครับเพื่อที่จะให้การเลี้ยงเป็ดประสบผลสำเร็จหรือว่าสมบูรณ์แบบได้นะครับ ถึงแม้ว่า ฟาร์มผมเล้าผมอาจจะเป็น ฟาร์มเล็กๆเล้าเล็กๆนะครับในจำนวนที่เลี้ยงเป็ดในจำนวนเล็กๆนะครับแต่ ที่สำคัญนะครับ ถึงแม้เราจะเลี้ยงเยอะเลี้ยงน้อยนะครับ เราก็ต้องใส่ใจดูแลเขาในเรื่องให้อาหารการอยู่การกินแล้วก็สุขภาพของเขาก็ต้อง ให้เขา มีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ให้อาหารเพียงพอต่อวันต่อมื้อของเขานะครับ โอเคนะครับก็ ใครมีข้อมูลหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ นะครับ การสร้างเล้ายังไงสร้างโรงเรือนยังไงสร้างที่ไข่ให้มันยังไงให้มันไข่ยังไงถึงจะไม่ ไข่เรี่ยราดนะครับอันนี้ส่วนนี้ ส่วนไหนข้อมูลไหนที่ผมยังไม่มีข้อมูลหรือว่าผมยังไม่มีประสบการณ์ ยังไม่มี ข้อมูลอะไรผมก็จะไปเอามาตอบ ให้ เพื่อนๆทุกๆคนนะครับทุกๆท่านได้ ดูได้รับฟังหรือว่า ก็ ผมจะแบ่งปันประสบการณ์นะครับ เรื่องราวต่างๆในการเลี้ยงเป็ดไข่นะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ผมขออนุญาตไปเก็บไข่ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตได้เลยครับว่า วันนี้เช้านี้เก็บไข่ได้ที่เท่าไหร่กี่ฟองจากจำนวนเป็ด150ตัวนะครับจะเก็บไข่ให้เรา ได้เท่าไหร่กี่ฟองนะครับ โอเคนะครับมาเก็บไข่ด้วยกันนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้เราก็เก็บได้ไข่ได้ที่4แผงนะครับ4แผงหน่อยนะครับก็คือ127ฟองครับ127ฟองนะครับ ก็ วันนี้ไข่ลดนะครับไข่ลด วันนี้127ฟองนะครับเมื่อวานนี้130 34 136 136ฟองนะครับก็ไข่ ลดลง8-9ฟองนะครับก็ต้องรออัปเดตตอนเย็นนะครับตอนเย็นว่าเขาจะไข่ให้เราเพิ่มอีกไหมนะครับก็มีทุกวันนะครับเขาก็จะมี บางตัวที่ยังไม่ไข่หรืออาจจะไข่สายนะครับเขาก็จะไข่ให้เรานะครับในช่วงสายๆหรือว่าช่วงบ่าย หรือว่าช่วงเย็นนะครับเขาก็จะไข่นะครับ เราก็จะไปอัปเดตในช่วงนั้นกันนะครับว่า ว่าวันนี้ เก็บไข่ได้ที่กี่ฟองต่อวันนะครับ ก็อย่างที่ เห็นในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็หายข้องใจแล้วนะครับว่า เป็ดที่เราเลี้ยงสามารถออกไข่ให้เราได้ กี่ฟองต่อวันนะครับหรือว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็150ตัวนะครับ150ตัวก็ออกไข่วันนี้นะครับ ก็คิดไปก็ประมาณ130ฟองต่อวันนะครับ จำนวนเป็ด150ตัวนะครับ จากที่ผมเลี้ยงนะครับ จากวันนี้นะครับที่เก็บไข่ได้นะครับ สมมติว่าเราเลี้ยง เป็ดคร่าวๆนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เป็ด100ตัวนะครับ แล้วก็เขาก็จะไข่ให้เราประมาณ100ตัวออกไข่ให้เราได้ประมาณ90ฟองหน่อยๆนะครับ90 93 94 95ฟองต่อวันนะครับ เป็นบางวันอาจจะมีไข่เพิ่มไข่ลดนะครับ ก็ต้องเข้าใจในส่วนนี้นะครับ ก็คือเป็ดทุกตัว ไม่สามารถที่จะออกไข่ให้เราได้ ทุกวันทุกวันนะครับ ในจำนวนเป็ดที่เราเลี้ยงนะครับ ก็จะมีการสับเปลี่ยน แต่ละตัวนะครับเขาก็ อาจจะมีวันนี้เขาไม่ไข่พรุ่งนี้เขาอาจจะไข่นะครับ วันนี้ไข่ลดพรุ่งนี้อาจจะไข่เพิ่มประมาณนี้นะครับ ก็คือนะครับ เป็ดในจำนวนที่เราเลี้ยงไม่สามารถที่จะออกไข่ให้เราได้ 100% นะครับ จากประสบการณ์จริงผมนะครับ ก็หายข้องใจแล้วนะครับ จากจำนวนเป็ดที่เราเลี้ยงนะครับ ก็สามารถออกไข่ให้เราได้ กี่เปอร์เซ็นต์ กี่ฟองต่อวันต่อตัวนะครับ ก็พอเข้าใจแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆ ในการเลี้ยงเป็ด เลี้ยงเป็ดไข่นะครับ ในแต่ละวันนะครับ โอเคนะครับ ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ให้ผมมีกำลังใจ ในการทำคลิปวิดีโอแชร์ประสบการณ์ส่งตรงให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับฟังรับชมหรือว่าได้รับรู้ ประสบการณ์จริงจากการเลี้ยง เป็ดไข่นะครับ ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ